ครับผม มาดูเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 14 แรงผลิตในประเทศนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เนี่ยครับ จะมีบาร์โค้ดบอกนะครับว่าออกเมื่อไหร่ แล้วก็มาดูอีกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊ม3ใบพัดนะครับเสาใส่3ใบพัดชนตรงนะ ดูน้ำออกมา มันจะม้วนนะครับคือปั๊มแรงดันเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ เวลาน้ำออกจากท่อเนี่ยนะครับ จะม้วน เป็นเกลียวเลยนะครับผม ก็เนี่ยครับ เราต่อเป็นระบบเทรลเลอร์ให้ลูกค้านะครับที่ ชอบแบบเคลื่อนย้ายนะครับ หรือว่าการที่จะ เวลาสะดวกจะย้ายที่ต่างๆนะครับ เรามีทำให้นะครับ มาดูวิธีการสตาร์ทนะครับผม ซึ่งทำงานเข้ากับเครื่องยนต์นะครับ อันนี้นะครับดูคันเร่งนะครับผม เราก็ เนี่ยฮะ จะเดินคันเร่งมาอยู่ประมาณตรงสีเหลืองนะครับ แล้วก็เรายกวาล์วด้านหลังนะครับ ตรงข้างๆท่อไอเสียนะ ยกขึ้นนะครับ อันนี้ผมยังยกไม่สุดนะ ตามหลักมันต้องยกขึ้นมากกว่านี้หน่อย นี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมยกใหม่นะ อันนี้ยกไม่สุดมันจะไม่ค่อยติดนะครับ เดี๋ยวผมยกใหม่ ยกแล้วนะครับ สตาร์ทตืดสักประมาณทิ้งไว้ประมาณสัก10วินาทีก็ปล่อยก็ติดนะครับ ง่ายครับ คือการต่อตรงเนี่ยทำไมผมถึงต้องใช้เป็นเครื่องยนต์ระบบกุญแจครับ มือควงไม่ค่อยไหวครับ นอกจากแบตเตอรี่มันหมดจริงๆนะครับ เราถึงจะ มือควงนะครับ มันใช้ได้2ระบบนะครับ ครับผมก็ มาดูนะครับ เราก็จะแถม แบตเตอรี่ของ Panasonic ให้นะครับ สวัสดีนะครับ บิ๊กจ๊อดนะครับ สวัสดีครับ